เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ทำให้ร่ำรวย ไม่เช่นนั้นจะพูดว่าเงินคือความกล้าของคนได้เหรอ เมิ่งต้าลูบเงินที่อยู่ในกระเป๋าเขาร่าเริงขึ้นไม่น้อยขณะกล่าวผมจะเอาเงินที่เหมาสวนไปจ่ายให้ในทีมก่อน ส่วนที่เหลือถ้าสามารถซื้อที่ดินไว้สร้างบ้านเป็นของตัวเองได้ก็คงดีทางที่ดีที่สุดคือสร้างข้างสวนผลไม้นี่แหละจะได้ดูสวนและอยู่ไปพร้อมๆกันเลยผมเองก็ชอบที่นั่นนะพี่หกเจ้าพี่รู้ไหมฤดูใบไม้ผลิตอนที่ดอกไม้บานในสวนผลไม้ที่ดินแต่ละผืนจะดูดีเป็นพิเศษเลยพอผลไม้ในฤดูใบไม้ร่วงออกผลก็ยิ่งดูดีเข้าไปใหญ่ผมชอบดูมากๆเลย เมิ่งต้ามีเงินแล้วจึงอารมณ์ดีเป็นพิเศษเขาพูดคุยเจ้แจ้วกับเจ้าเหวินเทาก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครฟังเขาพูดเรื่องพวกนี้เพราะต่างก็ดูถูกคนที่เป็นลูกติดแบบเขาใครก็ไม่ยินดีที่จะไปมาหาสู่ด้วย เจ้าเหวินเทาได้ฟังความปรารถนาของเขาภายในใจก็เริ่มไตร่ตรองตามไปด้วย หลังจากฟังเขาพูดจบเจ้าเหวินเทาจึงพูดว่าความปรารถนาเล็กๆของนายไม่ใช่เรื่องยากที่จะเป็นความจริงเอาแบบนี้รอให้ผลไม้หมดนายก็เอาเงินเหมาที่ดินไปจ่ายซะดูว่าเหลือเงินเท่าไรนายก็ค่อยเอาไปเลือกซื้อที่ดินใกล้ๆสวนผลไม้สร้างบ้านในที่ของตัวเองที่บ้านฉันมีกระต่ายอยู่นายก็ซื้อไปเลี้ยงในช่วงฤดูหนาวสัก สามสี่ ตัวไม่ได้เสียเวลาในการดูแลไม้ผลของนายอยู่แล้วรอปีหน้านายก็จะขายได้ทั้งกระต่ายและผลไม้พอถึงฤดูใบไม้ร่วงนายก็สร้างบ้านสามห้องได้แล้ว เมิ่งต้าชะงัก เขาคิดมาตลอดว่าอยากมีบ้านเป็นของตัวเองโดยเฉพาะตอนที่แม่และพ่อเลี้ยงของเขาทะเลาะกันความรู้สึกของการอยู่ใต้ชายคาเดียวกันนั้นทำให้เขารู้สึกด้อยค่าเกินไปจริง ฮ่าฮ่า แต่การสร้างบ้านไม่ได้เป็นเรื่องง่ายขนาดนั้นเขาคิดว่าเป็นเรื่องที่ห่างไกลเกินเอื้อมจึงเกิดความสงสัยว่าชาตินี้ทั้งชาติคงไม่เป็นจริงได้ผลลัพธ์ที่ได้คือพี่หกเจ้ากลับอกว่าเขาสามารถสร้างบ้านของตัวเองได้ในปีหน้านี่มันเป็นไปได้เหรอ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้นายคิดว่าสร้างบ้านแพงมากนักเหรอเจ้าเหวินเทาคำนวณให้เขาฟังนายไม่ต้องสร้างบ้านแบบฉันก็ได้เพราะนายก็แค่เอาไว้อยู่อาศัยขอแค่หาที่ดินสักผืนซื้อแปรไม้สักหน่อยแล้วก็ขนอิฐคุณภาพต่ำนั่นมาสักนิดขนดินมาสักสองสามคันรถ จากนั้นนายก็จ้างคนมาสามสี่คนให้ช่วยสร้างบ้านแบบสามห้องให้ง่ายจะตายไปเงินไม่พอก็ค้างจ่ายไปก่อนนายมีสวนผลไม้แถมยังมีกระต่ายอีกมีเงินเข้าทุกปีอยู่แล้วค่อยๆใช้คืนก็ได้จะไปกลัวอะไร นายอายุแค่เท่าไรเองเป็นช่วงเวลาในการทำธุรกิจพอดีเลยนะชีวิตดีๆกำลังจะมาถึงแล้ว คำพูดของเจ้าเหวินเทาทำให้เมิ่งต้าถึงกับเลือดสูบฉีดพลุ่งพล่านรู้สึกได้ถึงอนาคตที่สดใสจึงกัดแผ่นแป้งแรงๆหนึ่งคำก่อนจะพูดว่าพี่หกผมจะทำตามที่พี่บอกผมจะทำกลับไปผมจะซื้อกระต่ายไปเลี้ยง เจ้าเหวินเทาพยักหน้าตกลงฉันจะเลือกกระต่ายพันธุ์ดีๆให้นายสักสามสี่ตัวนายเองก็รู้จักบ้านฉันเดี๋ยวฉันจะสอนให้ว่าต้องเลี้ยงกระต่ายยังไงขอแค่นายฟังฉันแล้วก็เลี้ยงตามที่ฉันบอกความปรารถนาของนายแทบไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยสร้างบ้านแล้วอนาคตนายก็จะได้แต่งงานกับภรรยาดีๆคอยดูแลบ้านให้แถมยังมีลูกให้นายอีกเป็นขบวนเลย มีลูกมีเมียมีเตียงอุ่นไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว จริงจริงเหรอเมิ่งต้าได้ยินก็ถึงกับมึนงงไปหมดเพราะฝันนี้ช่างงดงามเกินไปแล้ว ก็ต้องจริงอยู่แล้วโอกาสในชีวิตคนเราก็เป็นแบบนี้แหละเทียบกับพี่หกคนนี้ของนายฉันแต่งงานเมื่อปีที่แล้วก่อนที่ฉันจะแต่งงานฉันเองก็ไม่เคยคิดว่าจะมีชีวิตแบบนี้แต่ปีนี้นายดูสิฉันสร้างบ้านได้ฉันมีลูกชายอิจฉาหรือเปล่าล่ะเจ้าเหวินเทากล่าว อิจฉาสิอิจฉามากด้วยเมิ่งต้ากล่าว ไม่ต้องอิจฉาอีกไม่นานนายก็จะมีเหมือนกัน ตั้งใจทำให้ดีก็พอแล้วเจ้าเหวินเทากล่าว ทั้งสองคนยิ่งคุยก็ยิ่งติดไฟเมิ่งต้านำพี่หกของเขาไปอยู่ในใจแล้วพี่หกของเขาให้เขาทำอะไรก็ทำแบบนั้นเขาคิดว่าหลังจากนี้เขาฟังพี่หกก็ไม่เลวเลย เอาล่ะเจ้าเหวินเทาประสบความสำเร็จในการรับน้องชายมาอีกคนแล้ว เมื่อถึงการเก็บผลไม้ครั้งที่สองเจ้าเหวินเทาได้พาชัยชัยมาด้วย ใครจะเก็บผลไม้ได้ดีไปกว่าลิงหลักครั้งนี้ลิงน้อยได้กลายเป็นกำลังสำคัญทีเดียว เจ้าเหวินเทาพูดด้วยรอยยิ้มนายเห็นถุงที่แขวนอยู่บนคอของชัยชัยนั่นเป็นของที่พี่สะใภ้หกของนายให้มัน หล่อนบอกว่าถ้ามันจะมากินผลไม้ของนายที่นี่อีกให้มันเอาเงินมาให้นายด้วย ไม่ต้องต้องมันเองก็กินไม่เยอะให้มันกินเถอะเถอะครั้งนี้เมิ่งต้ามองไฉไฉด้วยสายตาราวกับเห็นผู้สูงศักดิ์ถ้าไม่ใช่เพราะลิงที่พาพี่หกมา ตอนนี้เขาคงกังวลเรื่องผลไม้ในสวนนี้อยู่เลย เจ้าเหวินเทายิ้ม ลูกลิงออกแรงกระโดดจากต้นนี้ย้ายไปต้นนั้นขนาดผลไม้ที่อยู่บนยอดไม้มันก็สามารถเก็บลงมาได้ทั้งหมดระยะเวลาหนึ่งวันสามารถใช้งานมันได้อย่างดีเยี่ยมเลยจริงๆถึงตอนค่ำลิงน้อยก็ยืดเอวยืดสะโพกด้วยความเหนื่อยล้าทั้งยังนอนหลับสนิทด้วย เย่ชูชูเห็นก็พูดกับเจ้าเหวินเทาว่าคุณดูสิใช้ใช้เหนื่อยจนอยู่ในสภาพนี้แล้วครั้งหน้าจะใช้งานมันแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เจ้าเหวินเทามองพลางกล่าวไม่เป็นไรนอนสักหน่อยก็หายแล้วอีกอย่างมันก็ได้กินผลไม้ไปไม่น้อยปากเล็กๆของมันไม่หยุดพักเลยนะไม่เสียเปรียบหรอก เย่ชูชูยิ้มมันตัวเล็กนิดเดียวต่อให้กินมากกว่านี้จะกินได้สักเท่าไรกันเชียว แต่เป็นเพราะรู้จักเมิ่งต้าขณะที่เย่ชูอยู่ไฟก็ได้รับประทานผลไม้สุกด้วย คุณแม่เย่กล่าวด้วยรอยยิ้มแกอยู่ไฟครั้งนี้ได้กินแบบอิ่มหนำเลยนะ เย่ชูกล่าวด้วยรอยยิ้มนั่นก็เป็นเพราะคุณแม่ตาถึงเลือกคนเป็นทำให้ได้ลูกเขยคนนี้ลูกสาวของแม่ก็ต้องมีความสุขอยู่แล้วขอบคุณมากนะคะ คุณแม่เย่ถูกหยอกจนหัวเราะกล่าวด้วยรอยยิ้มว่านั่นก็เป็นเพราะดวงของแกเองด้วยเหวินเทาเห็นแกก็นึกชอบแล้วบอกว่าเรากับเคยเห็นแกในฝัน เย่ชูชูชะงักเธอไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนและกล่าวว่าเขาเคยพูดแบบนี้เหรอคะ เคยสิพูดตอนที่มาช่วยแม่ทำงานคุณแม่เย่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ภายในใจของเย่ชูเกิดความรู้สึกต่างๆนานาผสมปนเปอยู่ทันทีแม้เจ้าเหวินเทาจะนึกไม่ออกแต่เขายังมีความทรงจำอยู่ถูกต้องไหม เสี่ยวไปหยางฉี่อีกแล้วรักสะอาดจริงๆเลยฉี่รอบเดียวก็ร้องให้ให้คนเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วคุณแม่เย่กล่าวเคล้ารอยยิ้ม เย่ชูถูกเบี่ยงเบนความสนใจมองไปที่ลูกชายที่ช่วงนี้ถูกป้อนนมเสียจนตัวอ้วนขาวจั๊วแล้วเม้มปากยิ้ม เจ้าเหวินเทาไม่ได้รับรู้ถึงอารมณ์อ่อนไหวของภรรยา มีลิงน้อยอยู่ผลไม้นี้จึงถูกเด็ดลงมาจนหมดเกลี้ยงทุกอย่างเป็นไปอย่างมีระเบียบเรียบร้อยระยะเวลาสองวันก็เก็บจนหมดเกลี้ยงแล้ว เจ้าเหวินเทาขนผลไม้ทั้งคุณภาพดีและคุณภาพต่ำมาที่ในเมืองครั้งนี้ขายได้อีกเจ็ดสิบกว่าหยวน เมิ่งต้านำเงินค่าเหมาสวนผลไม้ไปจ่ายแล้วได้ซื้อที่ดินฐานบ้านข้างสวนผลไม้ตามใจปรารถนานอกจากนี้ยังเหลือเงินอีกนิดหน่อยแต่เงินเหล่านี้เขานำไปซื้อกระต่ายของเจ้าเหวินเทาทั้งหมด เจ้าเหวินเทาเองก็ไม่ได้ขี้งกสอนวิชาให้เขาไปไม่น้อย แน่นอนว่าไม่เพียงแค่ไม่ขี้งกกับเมิ่งต้าเขายังใจดีกับไฉไฉด้วย เขาซื้อลูกกวาดมาให้มันของสิ่งนี้มีราคาถูกสามารถเก็บไว้กินได้นานมากให้กลายเป็นขนมกินเล่นของลูกลิงก็ไม่เลวเลยลูกลิงชอบมากจริงๆมันไม่เพียงแค่กินลูกกวาดเท่านั้นแต่ยังเอาไปอวดคนที่พบเห็นด้วยยั่วจนทำให้เจ้าพวกต้านและเจ้าพวกหยาที่มาหามันอิจฉาจนทนไม่ไหว เย่ชูชูถึงกับจนปัญญาจึงทำได้เพียงแบ่งให้พวกเด็กๆอีกคนละเม็ด ลูกลิงตัวนี้ได้กินเด็กๆก็ต้องได้กินเหมือนกัน เรื่องที่เมิ่งต้าขายผลไม้จนซื้อที่ดินสร้างบ้านเป็นของตัวเองไม่ต้องพูดถึงก็ไปกระตุ้นคนในหมู่บ้านแล้ว ได้ยินหรือยังเมิ่งต้าที่เฝ้าสวนผลไม้ได้เงินมาด้วยไม่ใช่แค่ซื้อที่ดินสร้างบ้านนะยังซื้อกระต่ายของเจ้าเสี่ยวลิ่วด้วย เด็กที่เป็นลูกติดนั่นน่ะเหรอ ก็ใช่น่ะสิ ตายแล้วแม่เจ้าเจ้าเสี่ยวลิ่วเรียกให้หมอนั่นซื้อสินะเจ้าเสี่ยวลิ่วทำแบบนี้หมายความว่ายังไงเนี่ย หมายความว่ายังไงอะไรกันช่วยให้ลูกติดนั่นกลายเป็นคนรวยยังไงล่ะ ไม่ใช่มั้งเจ้าหนูเจ้าเสี่ยวลิ่วคนนั้นใจดีขนาดนั้นเลย ทำไมจะไม่ใช่ลูกติดนั่นพึ่งพาเขาจนทำให้ผลไม้ขายหมดเกลี้ยงเลยได้ยินมาว่าจ่ายค่าเหมาสวนแล้วด้วยนะแถมยังซื้อที่ดินอีกต้องทำเงินได้เท่าไหร่เนี่ย
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ